สวัสดีครับนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมานำเสนอเจ้าชุดเซ็ตหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปลาวาฬ Msx ทั้งตัวใหม่ตัวเก่าเช่นเดียวกันนะครับแต่จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของทรงลูกสูบแหวนนะครับที่มีตัวนี้นะครับราคาจะถูกกว่าชุดของ ไมตอน X นะครับชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับสินค้าที่คุณจะได้รับมี หนึ่ง ชุดเสื้อลูกแหวนสูงนะครับจะเป็นงานแบบนี้นะครับผมก็จะทำการปาดหัวหลบวาล์วให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับลูกค้านำไปจับใส่ได้เลยนะครับสองฝาทำวาล์วยี่สิบแปด ยี่สิบสามเช่นเดียวกันนะครับฝาทำวาล์วยี่สิบแปด ยี่สิบสามเช่นเดียวกันนะครับจะทำการเปิด port เซตเบ้าไล่หาอัตราส่วนกำลังอัดให้เรียบร้อยนะครับสาม สปริงวาล์วนะครับชุดสปริงวาล์วแต่งตัวนอกนะครับหนึ่งคู่นะครับสี่แคมซิ่ง krp งาน ซี เอ็น ซี นะครับหนึ่งตัวนะครับห้าหัวฉีดซิ่งนะครับคุณต้องการใช้น้ำมันอะไรนะครับ แก๊สเก้าห้า อี สิบ อี แปดห้า นะครับแจ้งรายละเอียดหลังการซื้อขายนะครับชุดนี้นำไปจับใส่ได้เลยนะครับชุดนี้นำไปจับใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าผมเซ็ตของให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับคุณได้รับสินค้าคุณจับใส่ได้เลยนะครับอ่าพิกัดหน้าไมล์การันตีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะครับถึงหนึ่งร้อยหกสิบถ้าคุณปรุงแต่งสินค้าดีๆนะครับมีคำแนะนำให้หลังการขายนะครับติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้หลังการซื้อขายหลังจากที่คุณได้รับตัวสินค้าแล้วนะครับเปิด port เซตเบ้าไล่หาอัตราส่วนกำลังอัดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวลูกสูบแหวนนะครับเราก็จะทำการปาดหัวหลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับหัวฉีดก็จะตรงตามสเปคที่คุณต้องการเลือกใช้น้ำมันนะครับเพราะน้ำมันแก๊สเก้าห้า อี สิบ อี แปดห้า น้ำมันจะไม่เหมือนกันหัวฉีดที่เราใช้จะไม่เหมือนกันนะครับชุดนี้นำไปจับใส่ได้เลยนะครับอ่ะ นะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อสินค้าก็ inbox เข้ามานะครับสำหรับชุดนี้ไม่มีอะไรมากนะครับราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทถ้าคุณต้องการจัดเก็บปลายทางราคาจบที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าคุณต้องการจัดเก็บปลายทางราคาจบที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นฝาแท้เบิกใหม่นะครับตัวงานสร้างเสื้อสูบสร้างนะครับแต่ปอกเนื้องานมาตรฐานทนทานแน่นอนนะครับคุณได้รับสินค้าไม่ต้อง run-in ไม่ต้องรอ test นะครับ จับประกอบใส่สตาร์ทติดเครื่องเติมน้ำมันเครื่อง เล่นได้เลยนะครับโอเคไหมนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้าก็ inbox เข้ามานะครับ รายละเอียดนะครับเพิ่มเติมหลังการซื้อขายนะครับวิ่งได้วิ่งดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการันตีนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ